สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดัง เพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีใจความว่า และแล้วก็บังเกิด คำว่าเสือกกันเกิดขึ้น เมื่อแตดแต้ มันไร้สด สั่งสอนอบรม ไอ้พวย ให้สำรวมวางตัว ส่วนไอ้พวยก็สวนกลับ เหมือนวานอนฟาดหาง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่จระเข้นะพวกมึง อย่างไอ้พล มันเบ้าลิง ฉะนั้น ต้องเป็นวานอนฟาดหาง ไอ้พวยมันบอกว่า ไม่ว่าจะยังไง มันจะไม่แสดงด้านลบออกสื่อ งั้นก็ตามที่รู้ๆกันอยู่ คือไอ้พวย มันชอบสร้างภาพ หากภาพไหนคลิปไหนดูไม่ดี มันจะสั่งพรรคพวกลบออกให้หมด ยกเว้น ที่มันไม่พอใจ ที่มีภาพหลุด ตบรูปท่านผบ.ตร.กระชากใหม่ หรือเรื่องราวระยำ ของไอ้พวยที่ผ่านตา แต่ช่วงนี้ มันระวังคลิปหลุด แต่จริงๆแล้ว ไอ้สัตว์นี่มันระยำ แม้แต่ลูก มันยังโดน เตะ ตกเตียง แต่ต่อหน้ากล้อง ก็แซง ทำตัวเป็นพ่อที่ดี และผัวที่ดี ส่วนไอ้แตดแต้ ไอ้พวยบอกให้มึงแปะแป้งแต่งหน้าฟังเสียงกบเสียงเขียด พอ อีดอกตุ๊ดฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวยมันพูดทำนองว่า มึงเสือกเสลอมาสอนมัน และที่น่าสนใจคือ ไอ้พวย มันบอกว่า ญาติพี่น้องตอนนี้ กลับมาปรองดองกันแล้ว ฉะนั้น มันกำลังจะสื่อให้ไอ้พวก พวกมึงทั้งหลาย รับรู้ว่า เลือด ย่อมข้นกว่าน้ำ หากวันใดเขาคืนดีกัน พวกที่อวยอวยด่าด่า พวกมึงคือหมาหัวเน่า
หลังจากที่ได้ดูคลิปนะครับของนาแต ที่ฝากเตือนลุงกับป้านะครับ ฟังดูหลายรอบ ฟังหลายรอบ แต่ก็พยายาม ที่จะคิดตาม ว่าสิ่งที่น้าแตเตือนลุงกับป้าเนี่ย มันคือเรื่องอะไร ลุงพลป้าแตน สู้ ทุกอย่างทุกเรื่อง มาเป็นเวลาปีกว่าแล้ว สี่สิบห้าฝนสี่สิบห้าหนาว สี่สิบห้าร้อน เจอเรื่องต่างๆมาเยอะ แต่สิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ควรที่จะ นำออกมาเสนอ ให้คนได้รู้ ลุงพลจะเก็บไว้ ภาษาบ้านเฮาว่าอยู่เมาะๆแม่ๆได้ยินบ่หูนะ เพราะบางครั้ง การเตือนสติคนอื่น เตือนสติคนอื่นผ่านสื่อ นะมันอาจจะทำให้คนอื่นเขามองในด้านลบ ญาติพี่น้องนะ กำลังกลับมารักใคร่กัน ครอบครัวกลับ มาอยู่ ในสภาพที่ มันเคยเป็น ยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณมีเรื่องให้คิด ทุกวันทุกเวลา แต่การคุณที่คุณจะจำได้ทุกเรื่อง ไม่มีใครในโลกนี้จำได้หมด ว่าที่ผ่านมา ทุกคนทำถูกหรือไม่ เคยทำผิดหรือไม่ ให้นะ
ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ประดิษฐ์ประดอยคำพูด กว่าจะพูดแต่ละคำ กลัวหลุดพูดคำไม่ดีออกมา มาสร้างภาพ ตอนนี้ มันไม่ทันแล้ว คนเขารู้กันหมดแล้ว ญาติพี่น้องข้างเมีย กลับมาคืนดีกันแล้ว ก็พวก หิวเงินล่ะ ลบยังไงก็ไม่ทัน มันเข้าสู่สายตาคนทั้งประเทศไปแล้ว เน่เอ้ย พี่เขยกับน้องเมีย รักกันดีจัง สั่งสอนกันไปกันมา คนหนึ่งก็ขอทานตามโอกาส ขอแม่งตลอด ส่วนอีกคนก็มโนสร้างประเด็น หิวยอดไลค์ยอดวิว หิวโหย ส่วนไอที่ว่าจะแฉ จะแฉกัน กูเห็นเงียบกริบ มีแต่เห่าหอนไปวันๆ ไม่แฉกันสักที อย่างไรต้องรบกวนทางเจ้าหน้าที่ ให้คนร้ายทำแผนด้วย กูอยากเห็น ฆ่ากันตายไปเลยมึง ไม่เคยหลาบไม่เคยจำเนาะ เดี๋ยวโต๊ะบินอีกนะพวย โกรธแล้วนะ ได้ยินบ่หูอ่ะ โอ้ยโอ้ย กูพยายามฟังมึงพูดหลายรอบแล้ว ฟังยังไงก็ไม่จบ อีกฝั่งลงคลิปสีข้าว ขึ้นสเตตัส ทางใครทางมัน อย่ามายุ่งกับชีวิตกู ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนจะแตกกันอีกรอบ เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า เริ่มจะมีการแสดงภาคสองเกิดขึ้นอีกแล้ว คนถัดไปบอกว่า ไม่ต้องซื้อตั๋ว ดูออนไลน์ ไปพรางๆก่อน น้องเมีย ผู้ซึ่งไม่เคยมีความจริงใจให้กับใคร ศึกสายเลือด ภาคสองกำลังจะเริ่ม ซุ่มจังไร พวกสูมันก็พอๆกันละ ปริ้นปร่อน กับกรอก หลอกคน พี่อาย น้องเมีย พ่อเท่าแม่เท่า มานั่ง ลากไส้ด่ากัน มันตลก มันน่าสมเพช คนอื่นเขาด่า เขาว่าเขาสาปแช่ง พวกสูกับพอแหงแล้ว คือไม่รู้ว่าสร้างภาพ หลอกว่าแตกคอกัน เพื่อที่จะกลับไปหาทางแม่น้องชมพู่ และจะเป่าหู ให้แม่น้องชมพู่ยอมความ แม่น้องชมพู่ คิดให้ดีละกันนะว่า คนแบบนี้น่าคบไหม เชื่อได้ไหม กี่ครั้งแล้วที่ทำแบบนี้ แม้จะสายเลือดเดียวกันก็เหอะ แม่อย่าไปสนใจคนแบบนี้เลย มุ่งมั่นขายเสื้อผ้า ในแบบของแม่น่ะดีแล้ว อย่าสนใจดราม่าคนพวกนี้ คนปลอมจอมลวงโลก